แย่แล้วเสบียงพวกเราหมดเจ้าหมีมันฟาดอาหารเรียบเลยเราต้องวิ่งหนีฝ่าฝูงซอมบี้เพื่อออกไปหาเสบียงกันจะรอดไหมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดอาหารหมดแล้วเนี่ยดูดิ
อ๋อหอก็พี่เนี่ยเล่นกินคนเดียวเลยดูส
ให้พี่แกฮะไอ้น้อง
ิ
โอ้โห พี่ไม่ต้องบ่นเลยพี่พี่เล่นฟาดจนหมดคลังแล้วพี่จะบ่น
ใช่
ฉันไม่น้องหัวร้อนแบบแกหรอกแก
ทำไม
ใช
นี่
ไม่ต้องเล่ยน้องหน้าแกแบบแกไม่ใช่แล้ว
อ้าวโดน airtime
ฉันไม่ใช่น้องแก
โดนลบ airtime
นี่ดูสิก็คือแบบไม่เหลืออาหารแล้วอะเราต้องไปที่อื่นกันแล้วนะเจ้าหมีคูบอดีแกรนดี้
อาหารจะ
ใช่
เห็น
กิน
ใช่
ด้วย
อาหารการ
เราต้องหนี
เนี่ย
กระป๋อง
คือตอนนี้เราอยู่บังเกอร์มาตั้งนานแล้วเนี่ยอาหารหมดแล้วเราต้องไปหาเสบียงข้างหน้ากันแล้วนะทุกคน
ฮะ
โอเค
อ่ะทุกคน
ไปไป
ในสภาพนี้เหรอ
มี มีปืนอะไรบ้างตอนนี้ชูขึ้นมาดูสิ
นี่ปืนฉัน
ฉันมีก๊อก
นี่ปืนกันคนละกระบอก
โอ้โห
ฉันก็มีก๊อกวงเล็บน้ำ
โอเคไหนซิงอ่ะ
ซันว่า
อันนั้นปืนฉีดน้ำเลยนะเนี่ย
อ่ะทุกคนข้างหน้ามันรอเราอยู่เราต้องจัดการกับมันก่อนตอนนี้
เปิดก่อนได้เปรียบเก๋าอ่ะ
ปัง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 ไปแล้ว
นี่ครับอันนี้เราไม่มีรถเลยนะครับ ต้องก้าวไปทีละก้าวทุกคน
ไปเลย
นี่เจ้าหมีรอดไหมเจ้าหมีเราต้องช่วยกัน
ช่วยกันยิงช่วยกันยิงจะต่อจะพี่โด
อ้าใจตัวซอมบี้กัด
ไม่
เจ้าหมี
เดี๋ยวฉันช่วยสกัดให้นี่ไงนี่ไงอ่ะหัวซอมบี้นี่ไงนี่ไง
ช่วยกันอุ้ยข้างหน้าเต็มเลยคุณบอดีระวัง
เล็งหัวมันพวกเราเล็งหัวเล็งหัว
อุ้ยเป็นฝูงเป็นฝูงเป็นฝูง headshot headshot
อ้าช่วยด้วย
เจ้าหมี
มี ท้ายแล้ว
อ่าหมีมาแล้วมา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 
ตามมาเร็วเจ้าหมีระวัง
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
มามา อ่ากระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยข้างหน้า airdrop ปะ
เออ เฮ้ยมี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 
airdrop airdrop เหรอไอ้เก็บเลยเก็บเยอะเก็บเยอะ
เฮ้ยเราจะถึงแล้ว
ทำไมเราต้องยิงอ่ะเราก็เดินซิกแซกก็ได้เปล่าฮะ
เราจะถึงแล้ว
ซิกแซกได้ซิกแซกได้ซิกแซกได้โอ้ยโอ้ย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
ไม่แต่ว่าถ้ายิงเราได้เงินด้วยไงทุกคน
โอ้ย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 
แต่กระสุนเราไม่มีแล้วอ่ะ
ใช่
ไหนมาดูซิ
ฉันว่าต้อง
ในนี้อาจจะมีกระสุน
เน้น sniper
นี่ไงมีกระสุนขายนี่ไง
เฮ้ยมีทองหล่นด้วยจะต่อเก็บเลย
โอ้มีทองเก็บทองก่อนเก็บทองไปขายก่อน
เจ้าหมีฝั่งนี้
ไหนฝั่งไหน
นี่นี่นี่ซื้อกระสุนตรงนี้ได้เนี่ยร้อยหนึ่ง
มี sniper เปล่าฮะ
sniper
sniper นี่ครับทุกคนเราสามารถที่จะมาซื้ออุปกรณ์ได้นี่เปลี่ยนอาวุธแต่ว่าตอนนี้ไม่มีทองเลยอะผมปลดล็อกโดยใช้ทองแล้วกันสี่สิบเก้า
เปรี้ยวก็ได้
Robux นะครับปลดไปเลยนี่
ปลดประจำการ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่าเรียบร้อยผมซื้อ เอ็มพี
เปลี่ยนคาร์ด
ไฟว์ นะครับตอนนี้ผมได้ปืนมาแล้ว เอ็ม พี ไฟว์ แล้วผมจะซื้อกระสุนเพิ่มอันนี้เรียบร้อยซื้ออีกเดี๋ยวนะ
เอ็มพี สี่ อ่ะ
เอามาฟังเพลงเหรอ
ไม่มี
ฟังเพลง
อ่ะผมจ่ายด้วย Robux เราซื้อกระสุนก่อนโอเคเรียบร้อย
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะตรงนี้อุ้ยมีคลาสด้วยเหรอมีนักวิ่ง
เออค่ะ
นักปล้นเดี๋ยว
พี่ต่อพี่ต่อคาร์ดอันนี้พี่ต่อคาร์ดลูฟิก
นักธุรกิจก็มีเจ้าหมีเนี่ยเนี่ยทนทาน
แกนี่คาร์ดคีเตอร์
แล้วฉันน่ะ
บอดี้เหรอนักโทษชั้นดี
ว้ายนักโทษนักโทษนักโทษ
เดี๋ยว
อ่ะงั้นผมเอานักวิ่งก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวนะนักวิ่งจะลดการโจมตีเหรออ๋ออันนี้ดีกว่าอ่ะถ้าธุรกิจบวกเปอร์เซ็นต์ความเร็วอันนี้ละกันหนึ่งร้อยห้าสิบใช้ทองแต่ผมอะเติม Robux เรียบร้อยครับซื้อเรียบร้อยแล้วเฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอะมันมีกรงด้วยอะดูดิร้านค้าตรงเนี้ยเฮ้ยมีหมาด้วยอยากเลี้ยง
ใช่
อุ้ย
หม
มันคือ
น้องหมา
า
สาร นี่
โอ
กดเลยกดเล้ย
ร้อยทอง
สุ่ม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 เอาหมามาเอาหมามาเฮ้ยได้พิกบูด้วย
โอ้โห เฮ้ยเอาด
เฮ้ยจริงดิเจ้าต่อ
ี
เฮ้ยได้พิกบู
ตอร์ปิโด
เฮ้ยมีพิกบูมาวิ่งดูดิ
โอ้
นี่ไงน้องข้างๆด้วย
เฮ้ยโอ้โห
เอาหมามาเอาหมาหมาหมาต้องการหมา
เฮ้ยแสดงว่าไปช่วยสู้ได้แน่เลยทุกคน
จะเอาหมา ไอ้อยากได้หมาจะเอา
ชัวร์ป้าบ
อ่ะ
หมา
พร้อมไหมเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันมันจะได้เห็นมา
โอเคได้เลย
อ่ะทุกคนไปนำหน้าก่อนเดี๋ยวฉันอยู่ด้านหลังให้ไป
โอเคได้อะ
โอเคได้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 
มันจะวิ่งเองเฮ้ยเดินเดินได้เลยเหรอดูดิ
อ่า
เฮ้ยอันนี้เดินได้เลยเหรอ
อันนี้เดินได้อันนี้ไม่วิ่งเหรอ
เออเออจริงจริงจริงระวังนะ
ระวังระวังไม่แถวนั้นอาจจะวิ่งก็ได้มั้ง
เฮ้ยวิ่งข้างหน้าแน่เลย
ส่งน้องหมาไปก่อนส่งน้องหมาไปก่อน
ไหนนี่ไงชุดสีน้ำตาล ไปแล้ววิ่งแล้วปึ๊ดจับปึ๊ดปึ๊ดจับปึ๊ดเร็ว
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้วิ่งแล้วจะต่อตอร์ปิโด นี่ไงยิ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 ง
นี่แน่
เฮ้ยมีกล่องข้างหน้ากล่องข้างหน้าเปลี่ยนเส้นทางกล่องข้างหน้าซ้ายขวาได้
โอเค
ใช่เหรอไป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 เปลี่ยนเส้นทาง
เจ้าหมีเก็บไปแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วนี่เนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าเต็มเลย
โอ้ยเพียบเลยนะเนี่ย
นี่แน่ น้องหมากัดมัน
น้องหมากัดมันเลยลูกแย่
เฮ้ยคนเยอะเราได้
ไปไป
เก็บเงิน
เปรียบ
เฮ้ยใช่ใช่มันคนเยอะแล้วเราได้เงินด้วยนะ
เราเน้นจำนวนเข้าสู้
ใช่ตอนนี้น้องหมาช่วยอยู่เออน้องหมากัดมันเออ
นี่แน่ยิงยิง เอ็ดช็อตเอ้ยนี่ไงน้องหมากัดเมื่อกี้ยายเห็นด้วยลุยลุยลุย
ลุยมันโบ้โบ้ลุยมัน
เฮ้ยกระสุนฉันหมดแล้วว่ะทุกคนฝากด้วยนะ
เฮ้ยแย่แล้วต้องหาเก็บกล่องโอเคได้
เอาได้ได้จะต่อ ยายเหลือสามนัดตอนนี้กระสุนของยาย
เก็บเงิน
เฮ้ยข้างหน้า
โอ้ยถึงพอดีเลย
แล้ว
เย
ถึงพอดีถึงพอ้ดี
เราถึง safe zone แล้ว
ถึงแล้ว นี
เย
่
อ่ะก่อน้อื่นอันดับแรกผมขอไปซื้อกระสุนก่อน <laughs> นี่ซื้อปึ๊บโอเคตอนนี้เงินหมดอ่ะขอเสียเพิ่มหน่อยสิบห้า Robux นี่ครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ต่อได้เงินเรื่อยๆเพราะว่าเอ่อเติมนั่นเองเฮ้ยแต่ถ้าจะเปลี่ยนปืนอ่ะเจ้าหมีเปลี่ยนปืนไหม
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนต้องใช้ทองนะพี่ต่อ
อ๋อหรือว่าจะเป็น
ใช่
shotgun ดีอ่ะ
ไม่ต้องช็อตกันน่ะช็อตแล้วเนี่ย
ช็อตแล้วไม่มีเงินแล้ว
มา ก็คือตอนนี้เงินหมดอ่ะ
ใช่
ซื้อกระสุนเพิ่มเรียบร้อยผมเป็น shotgun แล้วแล้วอันนี้ก็คือเราสามารถเติม Robux ด้วยการแบบว่าคูณเงินสองเท่าอันนี้พลังชีวิตสองเท่าผมไม่เติมผมจะไปแบบ pure ๆนำเลย
ไป
ไป
โอเคเดี๋ยวยายตามเองไปด้วย
Go go คาบวนเลนเจอร์
อุ้ยครั้งนี้หมอกหนามากทุกคน
อุ้ยอะไรอะตาแดง
มีเป็นป่าด้วย
แวมไพร์ปะเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเป็นแวมไพร์
เฮ้ยมันวิ่งแล้ววิ่งเลยยิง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  โอ้
แวมไพร์เฮลซิงแน่เลยเนี่ย
นี่แหละ
ๆอันนี้พาร์ทเหรอ
นี่แหละ
อาลูคัสอา
ใช่
มาสิมาสิ
ลูคัส นี่แน่เอาสิ
ชึบ
วิ่งไงวิ่งราวใช่
shotgun shotgun
วิ่งราวไม่ใช่วิ่งราวผียาย
shotgun นี่
ไม่ใช่โว้ย
สปีดไงนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ข้างล่างมีของทุกคนข้างล่างมีของ
อุ้ยอุ้ยของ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 เฮ้ยได้ได้ได้กระสุนเพิ่มอุ้ย
เอาไป เยี่ยมยอดทุกคนตอนนี้เรามาที่สามร้อยสี่สิบเมตรแล้ว
ใช่เรามา
ใช่
นี่
ลุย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 
ที่สามร้อยแล้วเราได้เงินเยอะขึ้นแล้ว
แล้วก็ยายยังไม่โดนโจมตีเลยนะเนี่ยคนคอยระวังด้วยนะ
นี่ไง
ฉันเหลือชีวิตเดียวกระสุนเหลือรีบสองลูก
นี่แหละ
อ่ากันประหยัดไว้ประหยัดไว้
เฮ้ยฉันมี มีสามหัวใจตอนนี้นี่แหละ
โอ้ถ้าใครหัวใจน้อยก็เดี๋ยวค่อยไปเติมเลือดเอาข้างหน้านะ
ฉันมีหัวใจ่เดียว
ใช
เอาหรอหัวใจเดี๋ยวว่าตายแยะอ้า
แกนี่มีกี่หัวใจ
ฉันมีฉี่หัวใจแต่ตอนนี้ฉันกระฉุนหมดแล้วเจ้าบอดี
ว้ายไอ้คนหลายใจ
อ้าวอ้าวอ้าวมาว่าฉันหลายใจเดี๋ยวก่อน
ว้ายแกนี่แก่แล้วยังหลายใจ
เฮ้ยข้างล่างมี
แย่มาก
ฉันไม่ได้หลายใจเฮ้ยเก็บเก็บก่อนอุ้ยได้ยายได้เพิ่มมาสามสิบกระสุนเนี่ยมายิงบวกต่อ
ของแกนี่
ไม
ว้า
กันนี้
่
นี่แน่เอาที่เอาที่เก๋าเหรอฮะ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบฉันเกือบตอนนี้เหลือสองหัวใจละ
อู้ระวังนะเจ้าต่อตอปิโดยายยังเหลือฉามหัวใจอยู่ข้างหน้าข้างหน้าจะถึงที่แล้ว
ฉันคืนชีพมาใหม่แล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าจะเจอแล้วพี่ต่อแล้วมาเร็ว
เย้บังเกอร์ถึงแว
บังเกอร์
โอ้โหซอมบี้มันเยอะมากเลยเนี่ย
ว
ใช่หรือว่าเราต้องเติมเลือดกันก่อนทุกคนทุกคนเอาอ่าปืนเก็บแล้วสามารถทำเป็นแบบเติร์ดได้นะแต่ว่านี่ไงรักษาด้วยโอ้แพงนะเนี่ยถ้าจะซื้อกล่องพยาบาลนะครับห้าร้อย med kit นะครับมันไม่มีอันเล็กหรอเออซื้อกระสุนดีกว่าปะแล้วก็
กระสุนเถอะ
ผมว่านะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เอ เค ดีกว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ
อุ้ย เอ เค ฉันชอบมากเลยอร่อยอร่อยครีมหวานหวานนะชอบชอบ
เดี๋ยว
ฉันฉัน เอ เค สี่สิบแปด
อ่ะอันนั้นอันนั้น บี เอ็น เค หรือเปล่าเจ้าผี
เอา เอาเหรอไม่ใช่เอ
ฉัน
ใช่
เค
ฉันชอบมากเลยอ่ะ เอ็ม เค
อ่าหิวหิวแหละ
โอ้หิวเลยฉันก็อยากกินสักบ้างเลย
หิวแหละ
โอเค
ไว้เก็บก่อนเก็บก่อน
กระสุนพอไหมเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะเติมแล้วก็ผมว่าผมจะเปลี่ยนอ่าสัตว์เลี้ยงแล้วไม่เอาพิกบูแล้ว
เอาแกนนี่ไหม
เอาอะไร
แกนนี่ไปเลี้ยง
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมันอาจจะได้หลายตัวปะ
ไม่รู้ว่าลองดูดิลองซื้อดู
เออลองมาลองมาเจ็ดสิบเก้า Robux นะครับขอลองสักตัวหนึ่งขอเป็น Legendary ได้ปะ Legendary ออกมา Legendary เฮ้ยสีแดง Legendary นะครับเมื่อกี้
เฮ้ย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 
อุ้ยได้เหรอจะได้เรียนที่นี่เหรอ
โอ้ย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 ได้อะไรอ่ะ
อะไรอะลาบราดอร์
ได้เหรอ
ลาบราดอร์โอ้โห
ฮะ
โอ้โห ไหนไหนไหนดูด้วยชี้
เนี่ยได้ลาบราดอร์
อะไรบะได้อะไรบังกะโล
เดี๋ยว
ลาบราดอร์
ไม่ใช่ ลาบายอลาบายอ
จะต่อได้ลาบูบู
แกอะไรลาบูบู
โอ้ยแต่ละอย่างช่วยแบบมีสติกันหน่อยทุกคนมา
มามามาพร้อมบวกไหมเจ้าต่อ
ไปเลยไปยัง
ไป
เดี๋ยว
ไม่ใช่ทางมาทาง
เอ้ยเดี๋ยวผิด
ไอ้นี่มัน
นี้เปล่า
ทางเปล่าทางนี้เปล่าทางนี้เปล่า
ทางเก่าหรือเปล่าเจ้าต่อ
อ๋อโอเค
อีกทางนึงอีกทางนึง
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมพร้อม
เอ้ยมีทองมีทองเก็บก่อน
พร้อมแล้วพร้อม ไปเก็บก่อนเก็บก่อน
ทองเก็บทอง
เก็บก่อน
เก็บก่อน
เก็บทอง
เก็บก่อนเก็บก่อนตรงนี้มันมีทองอยู่มันมีที่ฟาร์มด้วย
ยายขอเอาด้วยเอาด้วย
ไหนตรงไหน
ของฟาร์มชั้นดี
มีไหมมีไหมเก็บทองได้ทองครบยังนี่นี่นี่มีก้อนมีสองก้อน
เอ้ยอ๋อถ้าเกิดออกตรงนี้ก็คือมันจะเดินให้เลยใช่ปะ
สองก้อน
น่าจะใช่
ใช่ใช่มันจะเดินให้เลย
น่าจะใช่ถ้าเกิดหมดจากตรงเนี้ย
ป่าเจ้าหมีนำ
นำเลยนะฉันไปแล้วนะสาม
ไปเลยนำเลย
ไปเลยหมี
สองหนึ่งไปแล้
มาฉันมี
ไป
เอ เค
ว
แล้วยายก็ไปด้วยเอายิง
อยู่ เฮ้ยมีปั๊มน้ำมันด้วยเจ้าหมี
ยิงยิงยิง
ใช่มีปั๊มน้ำมันแต่เราเดินไปไม่ได้ตรงปั๊มมันมัน
เข้าไหม
อุ้ยข้างหน้าเต็มเลย
บล็อกไว้
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
นี่
หลบก่อนหลบก่อน
ใช่ใครหลบไปนะใครกระสุนหมดก็ประหยัดไว้เอาไปเปิดกล่องข้างหน้า
กระสุนหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเปิดกล่อง
เฮ้ยกล่องข้างหน้า โอเค
กล่องข้างหน้ากล่องข้างหน้า
อุ้ยได้กระสุนด้วยกล่อง
เก็บเลยเก็บเลยอุ้ยดีมากเลยเจ้าต่อตอปิโด โอ้ยยายต้องประหยัดแล้วกระสุนยายใกล้หมดแล้วตอนนี้
อุ้ยต้องหลบไว้อ่ะ
นี่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ต้องล็อกหลบต้องล็อกหลบ
ฉันขออยู่ข้างหลังนะฉันไม่ไหวกระสุนหมดเกลี้ยงเลย
ได้เลยได้เลย
ได้เลยแกนี่ไอ้ได้เลยครูบอสจะอยู่ข้างหลังไว้
นี่ เดิน เดินเดินตามลายฉันก็ได้
โอเค
ได้
ใช่เดิน
ได้
ได้
ตามลายพี่ต่อ
แล้วเดินตามเฟซกับไอจีได้ไหม
อ่ะ
ไม่ได้ ไพรเวท
ไม่ได้เพราะฉันจะลง YouTube
ไพรเวทพื้นที่ส่วนตัว
อ๋อโอเคได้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 
เหมือนพี่ต่อเดินไวขึ้นนะเนี่ย
ใช่เจ้าต่อเดินเร็วนะเนี่ยฉันเห็นนะ
ใช่ก็อาชีพฉันล่ะ
นักวิ่งแน่เลย
อาชีพอะไรมิจฉาชีพวิ่งราววิ่งเปรี้ยว
อา อาชีพ
ขโมยโจร
อาชีพโอ้ย
สัตว์ประหลาด
ขโมย
ก็คือ
ขโมย
ก็คือน้องๆไม่รู้คำตอบแล้วอาชีพอะไรกันแน่ เฮ้ยมันเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่แต่รู้สึก
ใช่มันเยอะมากเลย
ทางเรานี่แอบไกลอยู่เหมือนกันนะเจ้าต่อตอปิโด
ใช่ตอนนี้เจ็ดร้อยเมตรแล้วแต่ไม่เป็นไรลาบราดอร์ฉันกัดซอมบี้
เนี่ยแค่แกมีลาบราดอร์ตัวเดียวก็กัด
นี่ถ้าเรามีหมาเยอะถ้าเรามีหมาเยอะมันก็จะน่าน่าจะกินซอมบี้ได้เยอะขึ้นนะเนี่ย
ใช่หุยข้างหน้าเราเจอตึกแล้วนี่ไง
อุ้ยถึงแล้วถึง
เป็นเมืองเหรอ
เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
เมือง
ลูบหัวหมาก่อนเก่งมากเก่งมากนี่เจ้าลาบราด
โอ้
โอ้
น่ารักมากเจ้า
อร์
มามาลูกบ้างลูกบ้างโอ้เก่งมากโอ้
ต่อ
นั่นไม่ใช่หมา
มาแล้วก็
เอาเหรอ
แล้วดูแกอะไรเจ้าครูบอดี
เฮ้ยนี่เก่งมาก
ไอ้นั่นมันพุดเดิ้ล
ตัวสีขาวเก่งมากเก่งมากลูบหัวหน่อยเก่งมากตัวนี้เก่งมาก
พุดเดิ้ลจะบ้าเหรอ อันนั้นเจ้าหมีหรือเปล่าตัวสีขาวๆดิ
เฮ้ยยายนี่มันหมีไม่ใช่หมา
ทางไหนอะเจ้าหมีอุ้ยท้อง
เราเราต้องขึ้นไปฟาร์มก่อนพี่ต่อ
เฮ้ยหรือว่ามันมีเอ้ยมีให้ฟาร์มแน่เลยนี่อะ
โอ้ใช่ใช่
ใช่ใช่
จริงด้วย
โอ้ของฟาร์มเยอะเลยอ่ะ
โอ้เยอะเลย
เฮ้ยทำดีอ่ะเฮ้ยแกนี่เออไม
อ้าเจ้าต่อตอร์ปิโดเฮ้ย่เฮ้ยเฮ้ยผีผี
นี่ นี่คือมือผีสิงเด้า
ว้ายเมืองผีสิงอ่ะยายไม่อยากอยู่เลยเมืองผีสิง
อ้ามือผีสิง
ไม่เอาแต่เก็บทองก่อนแป๊บนึง
โอ้โหยังห่วงงกอีกเหรอ
เก็บของก่อน แน่นอนอยู่แล้วเรื่องเงินเงินทองทองต้องยายเท่านั้น
ฉันจะเอา sniper
ฉันได้ยินเสียงหัวเราะของคนแถวนี้โหยหวนอยู่ เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เสียงเหมือนนี่เลยเสียงเหมือน
อะไร
เสียงเหมือนนี่เลยอ่ะ
เหมือนอะไรเจ้าต่อตอร์ปิโด
แม่มดเป็นหวัด
โอ้ยแกก็พูดง่ายๆแก
แม่มดเป็นหวัดสภาพ
ฉันคือ
อ้าว ฉันคืออะไร นี่ไงอ๋อ safe zone อยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ก็เลยไปเก็บทองอย่างเดียว
ใช่เอ้ยฉันว่า เอ เค โอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวขอซื้อกระสุนก่อนตอนนี้มีร้อยยี่สิบนัดเหรอ
ฮะมีตั้งร้อยยี่สิบนัดแล้วแกจะไปยังไงไหวเหรอฮะ
ไหวดิ
โอ้โหพี่ต่อคนนี้ใส่ไม่ดีมี flare ตั้งร้อยยี่สิบนัด
เดี๋ยว
โคลานัทเอ้ยนี่ดีกว่าเอานี้ป่ะ
นี่หมดไปเลย
เดี๋ยว
อะไรหรอ
อะไรอะไร
ฉันจะเปลี่ยนหมาเป็นเสือ
เฮ้ยเดาดิเอาเอา
เฮ้ยเอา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 
เอาลองดูลองดูลองดู
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับทุกคนมาสุ่มงาน Legendary ไหม Legendary จะเป็นสีแดง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ อะไรอ่ะ Panther อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ยเสือดำปะเนี่ย Panther
เสือดำเสือดำเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอ้
panther นี่ไงหูเท่ว้าวอยากได้มากเลยอะต่อต่อ
ดูดิ
โอ้พิงแพนเตอร์
ตอร์ปิโดเสือดำ ไม่ใช่แล้วอันนั้นการ์ตูน
เนี่ย เดี๋ยวนะกระสุนจะพอป่ะสองร้อยหกสิบอ่ะเพิ่มอีกมา
เสือดำ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมพร้อมยายเติมกระสุนเต็มเหนียวเลยรอบเนี้ย
พร้อม
โอเคเขาบอกว่าอย่ามองกลับไป
ได้
อ๋อห้ามมองกลับงั้นมองข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้หรือว่าจะถอยหลังเดินเลย
ไปเจ้าหมี นำเลย
ไป
ไปแล้ว
ลุย
ดีดี
headshot นี่แน่เอาเหรอ
เฮ้ยมีซอมบี้ระเบิดด้วยอ่ะ
โอ้ยต้องพี่ระเบิดด้วย
อุ้ยต้องระวังอุ้ยซอมบี้ระเบิด
โอ้ยมันระเบิดรัวๆเลยระวังนะ
โอ้ซอมบี้ระเบิด
ตัว เฮ้ยซอมบี้พิษเปล่า
เออใช่ใช่ไอ้ไอ้เป็นเป็น
น่าจะใช่
โอ้เฮ้ยเหลือเหลือแค่ดาวเดียวแล้ว
ตัว อ้วนๆน่ะ
อ๋อต้องระวังซอมบี้พิษทุกคน
ใช่มันจะระเบิดใส่เรามันระเบิดไกลด้วยนะ
อ๋อแสดงว่าต้องยิงต้องยิงมันก่อน
ระวังระวังระวัง
ใช่ถ้ามันมาใกล้ๆกันยิงมันก่อนเลยนี่เนี่ย
โอ้นี่เริ่มยากแล้วเนี่ย
หรือว่า หรือว่าเอาไว้แกล้งเพื่อนบ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆก็ยิงเลยเลย
อย่าอย่าแกล้งฉันเลยถ้าฉันตายนะ
เดี๋ยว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 
อ่ะพวกแกพวกแกเก็บกระสุนกันเลยเดี๋ยวฉันไอ้นี่ให้
ฉันไม่อยากตาย
โอเคได้ขอนะ
ได้ได้เจ้าต่อ
ฉันได้กระสุนเหลือเฟืออยู่
นี่เนี่ย ลุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงเลยยิงเลยไอ้ชอบเฮ้ย
โอ้ยข้างหลังโอ้ยโอ้ย
โอ้
โหเยอะมาก
ไม่ไม่ไม่แกพิษแกพิษ
เยอะมาก
ไม่แกไม่แกผิดโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งแล้วตายแล้วน่ากลัวสุดๆเลย
Headshot.
โอเค
ฉันเห็นมีคนนอนด้วย
ฉันนี่แหละ
เจ้าครูบอลหนีปะมาไปยังไงให้โดนนอน
กำลังวิ่งกลับไปโอ้โหอันตรายมาก
เฮ้ยแต่ว่าข้อดีก็คือมันจะระเบิดซอมบี้แถวๆนั้นปะ
ใช่มันระเบิดพวกมันเองด้วย
ถูกถูกเจ้าต่อ
แล้วก็โดนพวกเราด้วยตอนเนี้ย
รออะไรล่ะครับ
ตายแล้วพวกเราก็ตาย
ใช่ เมื่อกี้แบบเมื่อกี้ครูบอดีโดนระเบิดปุ๊บลอยเลย
ใช่
ใช่เหรอ
ไหวแล้วยายกระสุนหมดแกกระสุนหมดกลางทางพอดีเดี๋ยวยายตามตูดแกเองแล้วกัน
ฉันน่าจะไหวอยู่
โอ้โห
อุ้ยโอเค
ปุ๊บปุ๊บหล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 บ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยแต่ข้างหน้าเป็นกองเจ๊เจ้าต่อตอร์ปิโดแทงอยู่เจ้าหมีอ่ะเรา
แกให้หน่อย
เจอป้ายเจอป้ายรถเมล์แล้ว
ปลอดภัยแล้วล่ะ
โอ้โห
เต็มไปหมดเลย
นี่เต็มพื้นเลยเต็มพื้นเลยเนี่ย้
โอ
เพียบเลย
นี่ครับ เราอยู่ตรงปั๊มน้ำมันแล้วนะครับมา
เราอยู่ตรง
เก็บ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 อ่ะพวกเราพร้อมกันไหม
พร้อม
พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
อ่ะตอนนี้ผมเป็นปืนกลแล้วนะครับตอนนี้นี่รับรองเจ้าซอมบี้ไม่กล้าซ่าพวกเราแน่นอนป่ะออกเดินทางกันเจ้าหมีไปเลย
โอ้โห ไป
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โห
ไป ข้างหน้าไปไปไป
โอ้ยเจ้าหมีมีหมาดำด้วย
แกเป็นแลมโบ้เหรอเนี่ย
ไปปืนลั่น
ใครปืนลั่นเอาตายแล้วอย่าเพิ่งรีบยิงเดี๋ยวกระสุนหมด
เฮ้ยซอมบี้นักกล้ามเหรอ
ไหนโอ้จริงด้วย
เอาแล้วมาแล้ว นี่เนี่ยซอมบี้นักกล้ามาเอาเหรอฮะ
โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด
นี่แน่ headshot ระเบิดระวังระเบิดด้วยนะทุกคน
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
เอาดิเอาดิไม่กลัว
มาดิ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 มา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 เข้ามา
ดิมาเลย
อ๋อใส่กระสุนใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน
โอ้ยอย่าอย่าลืมใส่กระสุนนะเจ้าต่อเพราะเราต้องยิงเรื่อยๆนี่ หูระเบิด
เอาเด้เอาเด้
มามา
ให้หมดเลย
ไม่กลัวหรอกแกแกแกกลัวที่ไง
โอ้
โอ้ยลอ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 ย
แล้วล่ะ
ระเบิดมหาศาลเลยเมื่อกี้
ระเบิดทีสองเลย
โอ้
ใช่
แรงสุดๆเลยอ่ะ
ต้องระวัง
มันยิ่งแบบระดับท้ายๆแล้วไงมันก็เลยเริ่มโหดขึ้นเรื่อย
ใครโดนกัดคนนั้นอ่ะจะกลายเป็นซอมบี้ แล้วก็ไม่ได้เข้าแคมป์
ๆ
เจ้าหมี เจ้าหมีร้องอย่างนี้แสดงว่า
อย่าบอกว่าโดนซอมบี้กัดแล้ว
ไปด้วย
ไม่อย่าเพิ่งโดนกัดนะ
กระสุนหมด
กระสุนหมดแล้ว
หมดเหมือนกันจ้าตอนท้ายพอดี
เจ้าหมี
ด้วยเหลือดาวเดียวอะไรหรอ
แกโดนกัดเหรอ
ใช่ฉันโดนกัด
แกต้องออกจากแคมป์อยู่นี่ไม่ได้
ฉันจะ
แกจะแพ้
กัด
แกจะ
กัดแขนแกก็กัดมาดิกัด
ไม่เอา
กัด ฉันจะกัดแกแกนี่ขอกัดหน่อยลูก
ว้ายอย่ามากัดยายอย่า
อย่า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 ทำเลย
ยายนะ
เออจำไว้รังเกียจหมี
ทางนี้ซื้อของทางนี้
ซื้อของซื้อของ
ก่อน
ฝั่งนี้
แป๊บนึงเก็บของก่อน
เอ้ยทองเต็มเลยผมว่าผมซื้อกระสุนเพิ่มดีกว่าต้องใช้เยอะมากเลยเนี่ยยิงซอมบี้แบบโอ้โหได้มาแปดร้อยแน่โอ้โหก็ตอนนี้คืออาวุธเนี่ยผมเต็มแล้วปลดล็อกมาอันสูงสุดเลยซึ่งอันนี้ไม่ต้องละมั้ง เฮ้ยฉันอยากเปิดกาชาอีกอ่ะอ่ะลองดูนะครับว่าเราจะได้แบบ legendary ไหมไป legendary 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 legend อ่ะ
อ่ะลองอย่างนี้ชัวร์
เอามาทำไมเนี่ย
นั่นไงว่าแล้วเคียว
เฮ้ยแต่ว่า
แน่นอน
เขาให้เขาให้ทองมาหรอเมื่อกี้เหมือนให้มานะถ้าสามอ่ะไม่แน่ใจ เอาล่ะพวกเราเราจะมุ่งหน้าสู่ สองพัน เมตรด้วยกันนะ
ลุยลุยลุย
เดี๋ยวนะ
ได้ได้
มา สองพัน เมตรหรือ สองพัน กิโลเมตร
ไม่รู้
สองพันเมตรสองพันเมตร
สองพันเมตรนะครับ
วิ่งไหวเหรอ
ไม่ได้ไหวป่าพวกเราวิ่งกันดีกว่าไปเลยทุกคนไปกันก่อนเลย
ไปกันก่อนเลย
นั่นแหละ
สองพันเมตรเพื่อยาย
โอ้อุโมงค์น่ากลัวนะเนี่ย
เออจริงด้วยแฮะเราอยู่ในอุโมงค์นี่ดา
ไปวิ่งแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วข้างหน้า
มามามายิงไปก่อนเลยใครมีกัน
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยนะต่อเห็นป่ะ
เออตัวอะไรอ่ะ
เหมือนโกเลมอ่ะ
โกเลม
อึดอึดอึดมาก
ตายแล้วตายแล้วอึดๆด้วยนะ
เออจริงด้วยนะล่ะโกเลมปะ
ใช่โกเลมโกเลมอึดอึดมากมันอึดมาก
อุ้ยตายว้าย
มีไหม
หลอดไปแล้
เจ้าหมีนอนไปแล้ว ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่
เราเอาตัวรอดของเราก่อน
โอ้โห
ได้ได้
ดีมาเองแอะ
เฮ้ยเดินริมเดินริมเดินริมอ่ะ
ว้าใครยิงใครยิง
ฉันเอง
โอ้โห
เอาเจ้าต่อจะไปโดนแกไปยิงเครื่องคูบอลหนีฉันแล้วไปแล้วหลบริมหลบริมอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดินเดินริมได้ผล
โอ้ใช่เดินริมไม่ค่อยโดนเลยนะ
ใช่นี่ไงทางลัดของเรา
ไอ้กล่องนี้มันก็ล่อหน้าล่อตาจริงเลยนะเนี่ย
อย่าไปเก็บ่มันล่อเรา
ใช มันล่อให้เราไปโดนซอมบี้ไงนี่เนี่ยนี่เนี่ย เรียบร้อยอุ้ยพันแปดแล้วจะต่อตะปิโดใกล้ถึงแล้ว
นี่แหละ ตีตีโกเลมก่อน
เป้าหมายเรา ตีตีตีเนี่ยโกเลมเยอะยิงระเบิดเลยเอาที่ตอนนี้กระสุนหมดแล้ว
หุยน่ากลัวมากเยอะมาก
โอ้ ช่วยด้วยจะต่อตะปิโดยายกระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยพัน พัน พันแปดน้อยมากตอนเนี้ย
พันแปดพันแปดพันแปดพันเก้าแล้วพันเก้าแล้วเริ่มน้อยแล้วจะต่อซอมบี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้ว
อุ้ยข้างหน้ามาเต็มเลย
โอ้ยมาจากไหนเป็นฝูงเลยเนี่ยโอ้ยตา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 ยหลบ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 
มามามา พันเก้าแล้ว
หมีมาแล้ว
มาหมีมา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 
เฮ้ยกระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยเจ้ามีตอน ว้ายเราต้องหลบอย่างเดียวเราจะต่อตะปิโด เนี่ยทางเนี่ยทางทางบ้านลายเนี่ยทางทางคนเดินทางคนเดินนี่นี่ริมฟุตบาทฟุตบาท
Oh my god.
เราต้องเราต้องตายแล้วซื้อ Robux เกิดใหม่
เฮ้ยเร็วเร็วทุกคน
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
กำลังไปอยู่กำลังไปกำลังไป
เจ้ามีกับเจ้าบอลอีกกำลังมา
เฮ้ย
อ่า
มาเร็วพวกเรามาเร็ว
จำจำแล้ว
ลาดเลี้ยวลาดเลี้ยว
มาแล้วมาแล้วรอดแล้วมาแล้วเย
เย้พวกเรารอดแล้ว
โอ้โห
้
เราเจอฐานแล้วฐานกองบัญชาการไป
เฮ้ยนี่ไงโหมาตั้งอยู่ที่นี่นี่เองโอ้โห
โอ้โห
โอ้อ้าว
เก็บปืนเก็บปืนเป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรอย่ายิง
ไป ให้คุ้ม
เป็นมิตรอย่าไปเดี๋ยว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 
ไป มาดิฉันจะเป็นหัวหน้าที่นี่พวกแกลงไปให้หมดเลยฉันคือผู้บังคับบัญชาฮะ
เฮ้ยเครื่องบินเจ้าหมี เนี่ยเครื่องบินขึ้นดิ
เครื่องบิน
เดี๋ยวก่อนหาทองก่อน
โอ้ย
โอ้โหยังยังงกอีก
ไอ้แกเชื่อฉันเราต้องหาทองก่อน
หาทอง
เออมีของปะปล้นมาปล้นมา
ไหน เผื่อมีของปล้นก่อน
ใช่เราจะได้เอากลับไปขายเราจะได้รวยๆกันเจ้าต่อ
อ้าวทำไมไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่าที่เนี่ยอาจจะตายกันหมดแล้วหรือเปล่า
โล่งมากเลย
เออ เออเอ้ยแต่ฉันเจอทองอ่ะอยู่นี่
เก็บแค่
ฮะ
นี่ไงนี่ไงสองก้อนสองก้อน
อยู่ไหน
อยู่หลังตึกเจอเจอกันทุกคนเลยถ้าอยู่มาเนี่ยมาตรงชั้นเนี่ยเจ้าหมี
ไว้ขาย
หยางตึกหยางตึก
เฮ้ยเข้าไปได้ปะคุณบอดี้
โอ
เข้าได้เข้าได้เข้าได้มาเด็กเข้ามามีทองข้างในมีทอง
เขาด้วย
โอ้ยมีทองด้วยข้างในโถ่เอ้ย
ด้วย
โอ้โหมันหล่นอยู่นี่กันเยอะแยะเลย
เอออยู่ในตึกเต็มเลยเนี่ย
โอ้โห
เจ้าหมาดมกลิ่นให้หน่อยเอ้ยนี่ไม่ใช่หมานี่เสือ
เสือ
เฉือเฉือเฉือ
ชึบทางนี้ทางนี้มีมาแกนี่ทอง
ทางนั้นน่าจะไม่มีเจ้าต่อเมื่อกี้ยายเดินไปยอบหนึ่งเนี้ย
เออไม่มีเลยอ่ะโอเคเราลงข้างล่างกันดีกว่าปาเจ้าหมี
มาแล้ว
ขึ้นฮอไปเลยเอ้ยเครื่องบินไปเลยเนี่ย
เครื่องบินเครื่องบิน
ไปกันเถอะพวกเรา
ขึ้นไปแล้วสตาร์ทแล้ว
จะไปกันแล้วเหรอ
ใช่ ไปเลย
ไปแล
ไป้เล
ไปด้วยไป
ว
ย
ด้วยวิว
เอาละครับในที่สุดเราก็หนีออกจากซอมบี้ได้นะครับดูดิขับแบบเท่ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะแล้วก็แชร์กันด้วยคอมเมนต์เออแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วโอ้ยวุดวิดมากบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย